เดี๋ยวแม่จะเปิดไผคูบได้คูบมีรางวัลอยู่ทั้งในนี่ไผคูบท่านคูบเอาเลยแม่ให้เลยเด้อโอเค แม่จะนำหนึ่งสองสามคูบเลยเด้อถนัดอยู่บ่น้องเพชรน้องเพชรย้ำมานี่จังหน่อย
นะ
น้องพลอยย้ำมานี่
ยังมานี่เหรอ
อ่า อ่ะ
อืม
หนึ่งสองสาม
อีมี่
อ่าไม่ไม่ไม่ล้อเล่นเมื่อกี้ล้อเล่นหนึ่ง
ยังตื่นเต้น
สองสามอ่าสองใบน้องเพชรได้รางวัลไป
อ๋อคือบอกว่าระบายเล่นไงเห็นเห็นอยู่
มามาตอนนี้ มา เอาเงินไปก่อน คูบเลยเด้อ มาคูบเลยเด้อ อันนี้รางวัลใหญ่ใหญ่กว่าตอนนั้นอีกนางลงหนึ่งสองสาม